ทำธุรกิจอะไรดีไม่ขาดทุนและที่สำคัญมีโอกาสเติบโตกับธุรกิจนี้อย่างแน่นอน ในอนาคตข้างหน้ายิ่งจะมีความต้องการสูงมากๆในด้านนี้ นั่นก็คือธุรกิจที่สามารถช่วยทำให้ชีวิตผู้คนดีขึ้นทุกด้านนั่นเอง ยกตัวอย่างง่ายๆ ธุรกิจของคุณสามารถช่วยทำให้เขาสวยขึ้นไหม ธุรกิจที่คุณทำอยู่สามารถทำให้เขามีสุขภาพดีขึ้นไหม ธุรกิจที่คุณทำอยู่สามารถทำให้เขามีความสุขขึ้นไหม ธุรกิจที่คุณทำอยู่ทำให้เขารู้สึกมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นไหม ธุรกิจอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของผู้คน คุณอยากจะทำธุรกิจ คุณต้องเรียนรู้พฤติกรรมในการซื้อของลูกค้า คุณต้องเรียนรู้พฤติกรรมในการเลือกใช้สินค้าของลูกค้า ปัจจุบันนี้แบรนด์ดังๆ เจ้าใหญ่ๆ เขาหันมาใส่ใจในเรื่องของ Data มากขึ้น ก็คือในเรื่องของการหันมาเรียนรู้พฤติกรรมของลูกค้าของตัวเองมากขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างร้านอาหาร ปัจจุบันนี้ร้านอาหารในยุโรป นอกจากเขาจะทำอาหารให้กับคนที่รักสุขภาพกินคลีนแล้ว เขายังทำอาหารให้กับสัตว์ด้วยนะคะ นั่นก็คือทำอาหารสัตว์ ซึ่งเป็นอาหารดูแลสุขภาพให้กับน้องหมาให้กับน้องแมว นี่ก็เป็นไอเดียที่แบบว่า work มากๆเลยเห็นไหมคะ ก็เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของผู้คน คือทำให้ชีวิตผู้คนเขาดีขึ้นทุกด้าน ก็คือเวลาที่เขาได้กินอะไรอร่อยๆ แล้วเขาก็ดูแลสุขภาพ เขาก็อยากให้น้องหมาน้องแมวของเขาเนี่ยนะคะ สุขภาพดีไปด้วย อันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่ง อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของผู้คน แล้วก็พฤติกรรมของลูกค้าของคุณ ลองเอาไอเดียตรงนี้ไปต่อยอด วันนี้กลิ่นน้ำหอม เราเองก็สามารถที่จะเลือกกลิ่น หรือว่าสร้างกลิ่นขึ้นมาใหม่ ให้เข้ากับความเป็นไลฟ์สไตล์หรือว่าความเป็นบุคลิก หรือว่าความเป็น DNA ของเรา นี่ก็มีอีกธุรกิจหนึ่งต่างประเทศเขามี shop นะคะ เวลาที่เราจะไปซื้อผลิตภัณฑ์ในการดูแลผิวของเราเนี่ย เราสามารถเดินเข้าไปในบูธ shop ได้ แล้วเขาก็จะมีหัวเชื้อนะคะ ซึ่งเป็นส่วนผสมที่เขาเอามาปรุงเป็นเซรั่มที่เขาเอามาปรุงเป็นผลิตภัณฑ์ เป็นครีมบำรุงผิวเนี่ยเขาก็จะคัดเลือกให้มันเข้ากับผิวของเราโดยตรงนั่นก็คือในเรื่องของ Persona ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณหยิบจับธุรกิจที่ทำให้ชีวิตของลูกค้าคุณง่ายขึ้น ชีวิตของลูกค้าคุณเกิดกำไรมากขึ้น ชีวิตของลูกค้าคุณได้ผลลัพธ์มากขึ้น มีความสุขมากขึ้น ยังไงซะ ธุรกิจนี้ก็เป็นธุรกิจที่โตได้อย่างแน่นอน และสามารถทำเงินให้คุณได้อย่างมหาศาล ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ ไม่จำเป็นต้องทุกด้าน